ดูความสนของน้องแมวดิโอ้ยเขาทำบ้านกันปีนปีนปีน ลงละลงละลงละ <laughs> ป่วนที่สุด มีลาบมีตัง รูปหล่อ แล้วก็มีทองสุดสวยประจำบ้านจอมป่วน เจอแล้วเจอย่าแมวแล้วโอ้โหชอบกันใหญ่ชอบกันใหญ่ นู่นแล้วก็น้องมีลาบ จอมป่วนมี4ตัวนะคะตอนนี้ เลี้ยงแล้วก็รักไม่อยาก พอเป็นอะไรก็โอ้โห เสียใจที่สุด โอ้ยดูก็คุกก็คุก ชอบเจอไอ้นี่ไม่ได้โอ้ยเปื้อนลูก เอาขยับมาทางนี้เถอะตรงนั้นเปื้อน น้องไปเปื้อนน่ะเอาออกมานี่ตัวสีขาวๆเปื้อนหมดแล้ว ดึงหญ้าไปทางนี้ มาทางนี้ลูกวางนี่โอ้มานี่นี่นี่ดูดิตัวเป็นสีหมอกเลย ตัวเป็นสีหมอกแล้วเนี่ยดูดิ ถอนอีกต้นดิ ต้นเดียวแย่งกัน นี่ก็จะเขาเป็นยาแมวนะยาแมวก็ชอบ ตอนนี้เหลือสี่ป่วน เลี้ยงรักแล้วก็พอเป็นไรเสียใจมากๆคิดว่าหมดรุ่นนี้จะไม่เลี้ยงใครแล้วเพราะรักเหลือเกิน นั่นนั่นนั่นโอ้ยมีความสุขน้องมีทอง เอาไม้ต้นหนึ่งเอาไม้ต้นเร็วเร็วเร็ว ดูดิชอบชอบโอ้คุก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  นี่ก็คือมีทองดูเท้ายังไม่เหมือนกันเลยนะ ขาดำขาดำหนึ่ง อีกนั่นไม่ดำ แต่เป็นแมวที่จอมป่วนมากค่ะน้องคนเนี้ย น้องมีทองจอมป่วนโอ้ดูดีใจดูคุกคุก ยาแมวเขาเจอเขาจะรู้เป็นยาของเขา ออกกำลังกาย ถูถูถู ชอบ เก็บมาเยอะๆลูกน้องจะได้นี่ ไม่เป็นอะไร มา โอ้โหคนละต้นไปเลยคนละต้นไปเลย คนละต้นเลยลูกคนละต้นเลย นั่นนั่นนั่น โอ้โหลูกแม่ตีเป็นหมอกไปเลยจะจับอาบน้ำเลยนะ
หิวน้ำ
ดูที่ชอบดูที่จะใสกันนะ มีความสุขทุกทีที่มีหญ้าหนวดแมวมาให้เขานะ ถูกันใหญ่ถูกันใหญ่โอ้ย น้องมีตังก็เมื่อวานเล็บหลุดสนมากวิ่งป่วน นั่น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 โอ้ยมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเราจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ดูตลอดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงวิด โควิดเราก็ต้องหาอะไรที่หลากหลายทำผมมั่งอะไรมั่ง เอาก็เอาแต่ทำก็ทำแต่พวกญาติๆกัน ขาประจำคนจรก็เราก็ ไม่ค่ะ ช่วงนี้ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายยังน้องแมว